ผู้คนมากมายมักหาความสุขจากสิ่งที่ไกลตัว สำหรับมีแล้ว ความสุขมันใกล้แค่เอื้อมมือ ความหอม สัมผัสกาแฟแท้ที่กลมกล่อม ดื่มด่ำกับรสชาติหวานละมุน แล้วคุณจะหลงรักตั้งแต่แก้วแรกที่คุณได้ดื่ม ลองดูสิคะ โอ้หอมจริงมาหาย่าบ่อยๆนะลูกนะเอาเวลามาเอาอะไรมาให้ย่าล่ะ
เอากาแฟเกตุเพชรค่ะ
โอ้ย
กาแฟเพื่อสุขภาพที่คุณต้องลองครับ